สวัสดีครับ สวัสดี เอ ซี ท่านครับผมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับเซลบิ๊กนะครับผมพามาเบิ่งผานนะครับ อ่าเขามาใหม่ครับผมสองตัวนะครับผมสองตัวนะครับสำหรับผานบุกเบิกเนาะ นะครับตัวที่สามกำลังจะมานะครับผม ต่อผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผมนะครับ อ่าตัวแรกนะครับผมเป็นผานสามอ่าผานสี่นะครับผมผานสี่โค้งสี่ นะครับเป็นของ อ่ารถรุ่นนะครับอ่าห้าสิบแรงนะครับสำหรับจอห์นเดียร์เนาะสำหรับจอห์นเดียร์นี่ห้าสิบแรงขึ้นไปนะครับผมใส่ได้แต่ว่าห้าสิบแรงนี่ต้องใส่ใบขนาดใบที่ยี่สิบสี่นิ้วนะครับผมแต่ว่าโค้งผานมันเป็นโค้งของใบยี่สิบหกนะครับ เหมาะอีหลีก็คือสำหรับรถ ห้าสิบห้าแรงขึ้นไปนะครับผมแต่ว่ารถอ่าสี่สิบ อ่าห้าสิบนี่ใส่ได้นะครับสำหรับจอห์นเดียร์แต่ว่าต้องเป็นขนาดใบที่ใบยี่สิบสี่นิ้วแค่นั้นนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นใบยี่สิบหกนะครับ อ่าใส่กับห้าสิบห้าแรงขึ้นไปเป็นโค้ง สี่ ครับ ผานสี่โค้งสี่นะครับของ อ่า เค เค ครับผมของ เค เค นะครับ อันนี้ครับผมนะครับ อ่าเดี๋ยวพามาเบิ่งหูสลักนะครับผมยังดีดีนะครับผมยังดีดีนะครับบาร์ข้างในก็ยัง อ่าดีๆเลยนะครับรอยสภาพนี้เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ครับแต่ว่าสีอาจจะบ่งามปานใด นะครับสำหรับฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้นะครับเมื่อเช้านี้ผมไปเอาแก๊สเป่านะครับดัด เพราะว่าไอ้ หูไอ้หูฝั่งนี้มันอ้ามาจังซี่นะครับผมมันอ้าออกมาเขาเสียบสลักใส่มันเสียบบ่ได้นะครับผมผมก็เลยไปดัดขึ้นมาขึ้นน้อยหนึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวสิเก็บสีให้นะครับเพราะว่าสิบ่เป็นสนิมนะครับ เบิ่ง บาร์นะครับยังดีๆเลย แต่ว่าผานมันบิดบิดมาไอ้ออกมาน้อยหนึ่งนะครับผมก็เลยไป ตัดนะครับ เอาแก๊สเป่าแล้วก็ค้อนตีเข้ามานะครับให้อยู่ทรงเดิม นะครับ แต่หูยังดีๆเลยนะครับดีๆสลัก ยังแน่นๆนะครับผมแน่นๆๆเลย นะครับรู้สึกสภาพแทบจะบ่ได้ใช้งานครับผมสำหรับผานตัวนี้นะครับ ก็ เป็นสนิมหน่อยหนึงนะครับเพราะมันตากฝนไว้เนาะสีก็จะบ่งามปานใดแต่ว่าสีก็ โอเคอยู่นะครับผมบ่ได้ขี้ลายแห้งนะครับขนาดใบผานนะครับตอนนี้ก็ยังซ้ำประมาณใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับยี่สิบสี่ อาจจะบ่เต็มนะ <laughs> ประมาณยี่สิบสามนิ้วนะครับยี่สิบสามนิ้ว นะครับ อ่าลูกปืนแน่นๆทุกทุกทุกจุดครับตัวนี้สำหรับตัวนี้เนาะผานโค้งสี่ นะครับตัวนี้ ผานสี่โค้งสี่นี่แน่นทุกจุดตัวนี้นะครับอันนี้การรับประกัน นะครับลูกปืนดีนะครับเช็คเรียบร้อยนะครับผมนะครับกระถ่ายกันแน่นๆนะครับผม ตีน้อยเดียวนะครับผมน้อยเดียว แต่ว่าแต่ที่มีแค่ตรงนี้นะครับผม นะครับ น้อยเดียวนะครับอันนี้บ่ใส่ปัญหาหรอกนะครับ กาน็อตนะครับผมผมหาใส่ไปเลยนะครับมันขาดสี่ตัว นะครับใส่เลยนะครับเรียบร้อย นะครับสำหรับ อ่า นะครับลูกปืนนี่ผมเช็คให้เบิดนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งการสึกนะครับยังหนาๆเลยนะครับ ยังหนาๆเบิ่งฟ้านี่ก็ยัง อ่าดีๆเลยนะครับดีๆเนี่ย ผาน เค เค ครับ ใส่ตั้งแต่รุ่น ห้าสิบห้าแรงขึ้นไปนะครับผมไปจนถึงรุ่นเก้าสิบห้าแรงนะครับหรือว่าร้อยแรงก็ได้เลยนะครับผานตัวนี้ นะครับผาน เค เค นะครับ สภาพดีนะครับกับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผานตัวนี้ นะครับผานตัวนี้ นะครับราคานะครับผมอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผม สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ คือผมรับประกันเลยว่าลูกปืนนี่แน่นทุกจุดนะครับผมนะครับแน่นทุกจุด นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับจระบีอัดให้เรียบร้อยครับผมนะครับ ก็ท่านใดที่หาอยู่ก็ มาลอง เอาไปใช้งานครับผมนะครับเอาไปใช้งานเบิ่งนะครับผม นี่หูสลัก มันบ่กินนะครับบ่กินบาครับนี่ยังดีๆเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมมีแค่สีแค่นั้นแหละครับบ่งาม นะครับผม สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สำหรับผานตัวต่อไปครับผมนะครับผาน อ่าไข่ยิงหลีครับ เค เอช แอล นะครับผม เป็นผานสำหรับรถรุ่นจอห์นเดียนะครับสี่สิบแรงนะครับไปจนถึงรุ่นห้าสิบแรง นะครับห้าสิบแรงเลยเลยนะครับตัวนี้ ถ้าเป็นสเปคคูโบต้ากะ ฮอต เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับตัวนี้ เอ็ม เจ็ดสิบ เลยเลยเป็นสามโค้งสามครับใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับผม สามารถใส่ยี่สิบหกนิ้วได้เลยนะครับตัวนี้ใบก็ยังหลายกว่าตัวนั้นอยู่ นะครับ ก็ ไปยี่สิบสามนิ้วยี่สิบสี่นิ้วนะครับผมได้อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ น็อตนะครับผมคือทุกจุดนี่เต็มๆลูกปืนนะครับผมแน่นนะครับแน่น แต่ตัวท้ายนี่ตัวที่สามนี่ หลวมน้อยนึงนะครับผมหลวมน้อยนึงนะครับ ขัดท้ายก็ หลวมอยู่นะครับแต่ว่าก็บ่ถึงกับว่าแบบใช้งานบ่ได้นะครับผมสปริงยังดีๆ นะครับสปริงยังดีๆเลย นะครับคือแทบจะเดิมๆนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ บ่ได้แปลงนะครับผมยังเดิมๆนะครับ ตัวนี้ก็ขัดท้ายเป็นน่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับผม หรือว่าเฮ็ดสีใหม่ก็บ่จักนะครับผม เป็นสีน้ำเงินนะครับแต่ว่าบ่ใช่ปัญหา นะครับตัวนี้ครับผมราคานะครับผมอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับห้าร้อยบาทนะครับ ก็เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งหูสลักนะครับผม ตัวนี้ก็สภาพตามการใช้งานเนาะนะครับผมแต่ว่ากสิบ่งามพอตัวนี้บันไดนะครับ นี่นะครับ ปลาก็กินเข้ามาอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังหลายอยู่วางนี้นะครับผมยังหลายอยู่ นะครับก็พูดถึงว่าก็ว่าขี้ลายแห้งนะครับผมนี่ ตัวนี้เป็น เค เอล แท้นะครับ นี่สลักไว้ด้านข้าง เค เอช แอล นะครับผม นะครับ งามๆนะครับ ลูกปืนใหญ่ครับลูกปืนใหญ่เลยตัวนี้นะครับเป็นสามโค้งสามนะครับ แต่ตัวนี้บอกขายครับ <laughs> อันนี้ของเซลบีครับผมตัวนี้ ผ่านสามโค้งสี่นี่ผ่านสามโค้งสามครับ ลื่นกันน้อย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 นึงนะครับผม นะครับผู้ใดที่หาอยู่นะครับผมใส่ เอ็ม ยู สี่ เก้าใส่อ่า จอห์นเดียนะครับสี่สิบแรงนะครับผมไปจนถึงรุ่นอ่าหกสิบห้าแรงเลยเลยนะครับผมสำหรับผานโค้งนี้นะครับ สำหรับอ่าคูโบต้ากะใส่จนฮอดรุ่น เอ็ม เจ็ดสิบ ได้เลยนะครับผม งามๆครับ สนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม ครับตัวนี้ก็ยังดีๆอยู่ครับตัวนี้ยังดีๆครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมนะครับติดต่อได้ที่นะครับศูนย์แปดศูนย์นะครับผมสองแปดสอง เก้าสองห้าแปดนะครับผมเซบิ๊กเอ็มนะครับ ก็สำหรับราคานี้นะครับเพราะสองตัวนี่นะครับผมส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกนะครับผม ส่งให้ฟรีๆเลยนะครับนะครับผมในราคานี้นะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาเลยนะครับผม เดี๋ยวจะมีไข่ไข่ลีนะครับผมส่วนมากผมจะเอามาแต่ของอ่าไข่ลีกับของเคเคนะครับผมเพราะว่าเป็นอย่างคือเอาของเคเคที่ครับคือสองแบรนด์นี่คือคล้ายๆกันเลยนะครับน้ำหนักพอๆกันนะครับ อ่า คือเขาจะเป็นแบบแทบว่าพี่น้องกันเลยแหละ <laughs> นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมจระบีนะครับผมอัดให้ทุกอันนะครับผมทั้งสองโค้งเลยนะครับผมแต่งแบบว่าพร้อมใช้งานไว้เลยนะครับ ประมาณนี้แต่ว่ากระถ่ายก็จะรวมไว้หนึ่งสำหรับโค้งนั้นนะครับโค้งนี้แน่นแน่นทุกจุดนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผมนะครับสำหรับราคานี้ก็ อ่าถ้ามารับเองนะครับผมก็ เดี๋ยวซอยค่าน้ำมันให้นะครับ อ่าถ้าในราคาที่ผมแจ้งไปก็ส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกนะครับผม นะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมเซบีเอ็มต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็เข้ามาสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวลืมภาพไปเบิ่งนะครับเบิ่งตัวสามของสามก่อนไอตัวฟ้าพิษตัวถ่ายนะครับผมเนาะ นี่ ตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่ครับผมนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ ตัวนี้ก็ยังเดิมๆนะครับ ตัวเดิมครับตัวนี้ก็ เดิมๆนะครับผมเดิมๆประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ